เราจะขยายความแนวคิด ใจเป็นกลาง ให้ยาวขึ้น และลงลึกในรายละเอียดมากขึ้น เพื่อให้คุณเห็นถึงความสำคัญ และวิธีการฝึกฝนที่ครอบคลุมในทุกแง่มุมของชีวิต ใจเป็นกลาง หัวใจของมัชฌิมาปฏิปทา และหนทางแห่งการหลุดพ้น แนวคิดใจเป็นกลางไม่ไปซ้ายไปขวา เป็นการสรุปแก่นธรรมของพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางได้อย่างชัดเจน และเข้าใจง่ายที่สุด พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าการจะพ้นจากทุกข์ได้นั้น ต้องหลีกเลี่ยงความสุดโต่งทั้งสองด้านคือ การตามใจกิเลส และการทรมานตนเอง เพราะทั้งสองทางล้วนนำไปสู่ความทุกข์ การมีใจเป็นกลางจึงไม่ใช่แค่การอยู่เฉยๆ แต่เป็นการมีสติรู้เท่าทัน และตั้งมั่นอยู่ในความพอดี ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์หรือสิ่งเร้าใดๆ ซึ่งหลักการนี้สามารถแบ่งพิจารณาได้อย่างละเอียดในหลายมิติ หนึ่ง ใจเป็นกลางในการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องจะสำเร็จได้ด้วยใจที่เป็นกลาง นี่คือรากฐานสำคัญที่ทำให้เราเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง โดยไม่หลงทาง ความเพียรที่พอดี พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบการปฏิบัติธรรมเหมือนกับการตั้งสายพิณ หากตั้งสายตึงเกินไป สายก็จะขาด หากตั้งหย่อนเกินไป เสียงก็จะไม่ออก การปฏิบัติก็เช่นกัน เราไม่ควรเร่งรัดหรือกดดันตนเองมากเกินไปจนกายและใจตึงเครียด แต่ก็ไม่ควรผ่อนคลายจนขาดความเพียร การหาจุดสมดุลในการเจริญสติภาวนา คือการทำอย่างสม่ำเสมอ และพอดีกับกำลังของตนเอง ไม่ยึดติดในอารมณ์ ในระหว่างการทำสมาธิ อาจมีทั้งความสุขสงบ ปีติ หรือความอิ่มใจ ความทุกข์ ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ใจที่เป็นกลางคือการรับรู้สภาวะเหล่านั้น ตามความเป็นจริง ไม่ยินดีในสุข ไม่ยินร้ายในทุกข์ แต่เพียงแค่เฝ้ามองอย่างเป็นกลาง เพราะสภาวะเหล่านี้ล้วนเป็นอนิจจัง หรือไม่เที่ยง หากเรายึดติดในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จิตก็จะไหลไปตามกระแสของอารมณ์นั้น และจะกลายเป็นทุกข์เมื่ออารมณ์นั้นดับไป ไม่ยึดติดในความดีและความชั่ว แม้การทำความดีจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่ใจที่เป็นกลางคือการไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าเราเป็นคนดี หรือดีกว่าผู้อื่น และเมื่อทำผิดพลาด ก็ไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิดจนเกินไป การวางใจเป็นกลาง จะทำให้เราเห็นว่า ทั้งความดีและความชั่ว ล้วนเป็นเพียงสังขารที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป การกระทำจึงเป็นไปเพื่อการละกิเลสและสร้างปัญญา ไม่ใช่เพื่อการสร้างอัตตาหรือตัวตน สอง ใจเป็นกลางในการใช้ชีวิตประจำวัน หลักการนี้ไม่ได้มีไว้ใช้แค่ในวัดเท่านั้น แต่เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ช่วยให้เรามีสติและปัญญาในการแก้ปัญหา การจัดการอารมณ์ เมื่อเราต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทั้งความสุขและความทุกข์ เช่น การถูกยกย่องหรือถูกนินทา ใจที่เป็นกลางจะช่วยให้เราไม่ฟูเมื่อได้ลาภ ไม่แฟบเมื่อเสียลาภ แต่จะมองเห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องปกติของโลก เพราะสรรเสริญและนินทาเป็นโลกธรรมแปดที่ทุกคนต้องพบเจอ การฝึกใจให้เป็นกลางจะทำให้เรามีสติรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นเข้าครอบงำจิตใจ การตัดสินใจในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ใจที่เป็นกลางคือการพิจารณาด้วยเหตุและผล โดยปราศจากอคติทั้งสี่ประการ ได้แก่ ฉันทาคติ รักใคร่ชอบพอ โทสะคติ เกลียดชัง โมหคติ ความหลง และภยาคติ ความกลัว การตัดสินใจที่มาจากใจเป็นกลาง จะมีความถูกต้องและเป็นธรรมมากที่สุด การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น การมีใจเป็นกลางช่วยให้เรามองเห็นผู้อื่นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น เราจะสามารถเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างของแต่ละบุคคล โดยไม่ตัดสินหรือคาดหวังให้ใครเป็นไปตามใจเรา การฝึกเมตตา กรุณาและอุเบกขา หรือพรหมวิหารสี่ อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ใจของเราเป็นกลาง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติ สาม ใจเป็นกลางคือหนทางสู่ปัญญาและอุเบกขา เป้าหมายสูงสุดของการฝึกใจให้เป็นกลาง คือการเข้าถึงอุเบกขา ซึ่งเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ อันเป็นสภาวะจิตที่สงบและมั่นคงที่สุด อุเบกขาในที่นี้ไม่ใช่ความเฉยเมย หรือความเย็นชา แต่คือความรู้เท่าทัน และวางใจเป็นกลางในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ การได้หรือการเสีย การยกย่องหรือการนินทา จิตที่เข้าถึงอุเบกขา จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปตามกฎแห่งกรรมและธรรมชาติ อุเบกขาทำให้เราหลุดพ้นจากอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งต่างๆเป็นตัวตนหรือของเราเรา ซึ่งเป็นต้นตอของทุกข์ทั้งหมด เมื่อเราไม่ยึดติดในสิ่งใดๆ จิตก็จะเบาและเป็นอิสระจากความหวั่นไหวทั้งปวง กล่าวโดยสรุป การฝึกใจให้เป็นกลาง จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง และนำไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริง เพราะใจที่เป็นกลางเท่านั้นที่จะสามารถมองเห็นความจริงของโลกและชีวิต ตามหลักไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ได้อย่างแจ้งชัด และเมื่อแจ้งแล้วเราก็จะสามารถปล่อยวาง และเดินเข้าสู่หนทางแห่งนิพพานได้อย่างมั่นคง